เร็ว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 เอาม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 าโยเกิร์ตโยเกิร์ต เร็ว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 มาเร็วมา เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว น้องมากล้ามา ทางนี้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  อัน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 น่ะ สวัสดีตอนเช้าครับ มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วโยเกิร์ตเร็ว เร็วลูกเร็วมามา โยเกิร์ตก็กลัวได้กลัวดี หาโยเกิร์ตเร็วเร็วลุกขึ้น เร็วเร็วมาเล่นกับพี่ปีโป้ดีไหมมาลุกขึ้นมา โอ้ยนี่ก็เลย ไปคุบพ่ออยู่ได้ไปไปไป อันไหนอันไหนเร็ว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  มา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 เอาคึกใจคึกใจคึกใจ มาเร็ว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  มาแล้ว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 เล่นแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วโยเกิร์ตเล่นแล้ว มาเร็ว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  พี่เสือไปไหนพี่เสือ สิงโตพี่เสือไปไหน เอา เร็ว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 ไปไหนล่ะ ไปไหนแล้วลูก ไม่ไปไม่ไป เล่นอยู่นี่ก่อน หาพี่โป้ไปไหนน่ะ มุดเข้าป่าอย่างเดียวเลยเนาะ นู่นน่ะพาน้องวิ่งอะนะเอา ไม่มีหรอกเขาไม่ได้อยู่บ้านไปขู่เขาอีก อ้าวอยู่ ไปไปไปเดินเดิน เดินทางนี้ ไปเดิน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 ไปลูกเลย ก่อนนะไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุนไปพาน้องเดิน น้องยิ่งกลัวอยู่เนี่ยเข้าบ้านอีกแล้ว หาโยเกิร์ตมาลูกไหมเร็วเร็วเร็ว อย่าไปชนรถพ่อนะ เดินไปดีๆเดินไปดีๆไป หาโยเกิร์ตโยเกิร์ตเร็วเร็วเร็ว น้องพ่อมาแล้วปีโป้ น้องกลัว โยเกิร์ต สิไปใส่เหรอคุณชายสิไปใส่ ฮะ นี่น่ะนี่น่ะนี่น่ะเสียงใครเอ่ย เสียงใครเอ่ยเสียงใครทักทายปีโป้เนาะ ฮะ โยเกิร์ต โยเกิร์ตบ่มาแล้วปีโป้น้องบ่มาแล้วน้องกลัว อ่ะไป มา กลับคืน กลับคืนกลับคืนสิงโต นะ กลับคืนน้องบ่กล้ามาแล้วเดี๋ยวไปหาน้องก่อน มาเร็ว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  ไปไหนแล้วไปไหนแล้วโยเกิร์ตโยเกิร์ตไปแล้วไปแล้ว ปีโป้มาแล้ว โยเกิร์ตอ่ะเร็ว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  มาสิงโต มาไม่ลาไหม อย่าไปมุดอย่างนั้นอย่าไปมุดอย่างนั้นเดี๋ยวล้มอีก แดดกำลัง ออกส่องแสงร้อนมา2 วันแล้ว ฝนหยุด2 วันแดดร้อนเปี้ยงเลย หายโยเกิร์ตไหม พี่โป้น้องกลัวบ่กล้ามา มาลูกมาโอ้ยจะกลัวอะไรนักหนาน่ะ เอาหมุนหมุนหมุน หมุน เอาหมุนหมุนหาอะไร ขอบคุณ FC มากๆนะครับฝากกดไลค์แชร์ให้ปีโป้กับโยเกิร์ตด้วยนะครับ คุณชายเนี่ยหมุนตัวอย่างเดียวเลย